เงินมันไม่ได้ปลิวมาจากในความฝันนะจ๊ะ งานการหัดทำบ้างชีวิตจะใช้ไหมถ้าอยากจะใช้ก็ไปทำงาน กินไหมข้าวอะ
วันนี้จะมา ASMR กิน กิมจิผัดกิมจิที่เราทำเอง อันนี้เป็นอะไร เป็นหมู ตักหมูค่ะ เราใช้ตะเกียบเพิ่มความโคเรีย อร่อย ขนาดกิมจิเรายังทำเองเลย เพราะว่าฉันรักเกาหลี I love Korea ดองค่ะ ASMR ไม่ใช่คนกินมูมามแต่คือคนกินของแซ่บค่ะ อร่อย มา จัดไปครับคำโตๆด้วยไข่แดงเสียด้วยนะคะทุกคน มื้อนี้เนาะ อัน นางมีกระซื้อ อันนี้มาเนาะ กลับมากิน ว้าว เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนอีสานที่เขาชอบกินหมูกระทะ แต่อันนี้กิน กิมจิ คือ มีเรื่องจะเล่า เป็นเด็กเนาะ มันจะมีเพื่อนคนหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยชื่อ นามแฝงชื่ออีชิป เนาะ ไอ้เพื่อนคนนี้ มันชอบแบบแกล้งคนอื่น นางก็ชอบแกล้งฉัน พอฉันแกล้งคืน โกรธค่ะ ถามจริงนะ คือแกล้งคนอื่นไม่โกรธ แต่คนอื่นแกล้งโกรธ โดนสักทีนะคะ พี่มีไก่ทอดนะคะ พี่เอาไก่ทอดฟาดได้นะคะ พี่มีน้ำชานมไข่มุกจากนวรัตน์นะคะ พี่ซื้อมาเลยค่ะ พี่เอาราดได้เลยนะคะ ไม่ตลก นั่นแหละ ใจร้ายเกินบางที คือแกล้งขอแกล้งคืนหน่อยอย่าเพิ่งโกรธกัน แกแกล้งเรายังไม่โกรธ ขอแกล้งคืนก่อน ดู มันก็จะเป็นขวดน้ำเอานะ คือบ้านเราไม่ใช้แก้ว บ้านเรายกเลย ฟังเสียงกินน้ำ อร่อยจริงๆ <laughs> โอ้ย คือหมูมันนุ่มเนาะ หมูนุ่ม คือด้วยความฉันชอบหมูสามชั้นอะฉันเลยเอาหมูสามชั้นมาทำ อันนี้อันชิ้นต่อไป เวลากินข้าว จะมีเพื่อนคนหนึ่ง คือทุกคนในกลุ่มกินไวหมด ยกเว้นคนหนึ่ง กิน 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 ทุกคนเมาท์กัน เมาท์ทุกคนนะ ยกเว้นคนนั้น เมาท์ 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 คนนั้นก็กิน กิน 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 เพื่อนก็กินด้วย เมาท์ด้วย กินอะไรเสร็จละ เสร็จสรรพ จะลุกไปเก็บจาน เอาบัตรประกันอาหาร ไอ้เพื่อนคนนั้นนั่นแหละ ยังกินไม่หมด คือชีวิตมันอินดี้หรืออะไร คือเวลากินนะ ต้องแบบนี้ เรียง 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 เหมือนเรียงข้าวแต่ละเม็ดเลยนะ ว่าแบบ กินเม็ดนี้ ไม่กินเม็ดนี้ กินเม็ดนี้ ไม่กินเม็ดนี้ ต้องจัดใส่ช้อนนะ จัดใส่ช้อนก่อนนี้ แล้วก็เข้าปาก ต้องนับเคี้ยวได้ 20 รอบอะ ถึงจะกลืน โคตรนะ แล้วเมื่อไหร่มันจะกินเสร็จ ขนาดกินตั้งแต่เลิกเรียนอะ กริ่งดังกริ๊งกริ๊งกริ๊ง จนมันดังอีกรอบให้ขึ้นไปเรียนอะ ยังนั่งกินอยู่ คือตกใจ บางทีกลัว กลัวว่าแบบ เอ๊ะ ถ้าเราปล่อยเพื่อนไว้ พอมาอีกวันหนึ่ง เพื่อนเราอะจะยังนั่งกินข้าวอยู่หรือเปล่า เออ อันนี้ก็น่ากลัวอยู่นะ หมูฉ่ำๆ อร่อย ไปละ บ๊ายบาย